ขั้นตอนการขอวีซ่าอเมริกาสำหรับมือใหม่ไปเที่ยวอเมริกาครั้งแรก หนึ่ง เลือกวีซ่าประเภท บี หนึ่ง บี สอง หรือก็คือ Business slash Tourist Visa สำหรับไปเที่ยว ไปเยี่ยมญาติ หรือเข้าร่วมสัมมนาระยะสั้น สอง กรอกแบบฟอร์ม ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ทางออนไลน์ ไปที่เว็บไซต์ ซี อี เอ ซี ดอท สเตท ดอท จี โอ วี สาม สร้างบัญชีในเว็บไซต์สถานทูต เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอส ทราเวลด็อกส์ ดอท คอม เลือกประเทศ เลือกวีซ่าชั่วคราว เลือกทำนัดหมายสัมภาษณ์วีซ่า สร้างบัญชีใหม่เพื่อจ่ายค่าสถานทูตและนัดหมาย สี่ ในวันสัมภาษณ์เอาอะไรไปบ้าง พาสปอร์ตตัวจริง รูปถ่าย แบบฟอร์ม ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ และหน้า Confirmation Page ที่มีบาร์โค้ด ใบนัดหมาย statement ธนาคาร หลักฐานการทำงาน หลักฐานทรัพย์สิน แผนการเดินทาง ใบจองโรงแรม กรณีไปเที่ยว เอกสารเชิญ กรณีไปเยี่ยมเยียน ห้า ตัวอย่างคำถามสัมภาษณ์ยอดฮิต ไปทำอะไร ไปกี่วัน ไปเที่ยวไหน ทำงานอะไร ไปเยี่ยมใคร เป็นอะไรกัน ถ้าวีซ่าผ่าน พาสปอร์ตจะถูกเก็บไปทันที ถ้าไม่ผ่านก็กลับบ้านพร้อมกับพาสปอร์ตว่างๆ และใบปฏิเสธ